สวัสดีค่ะพี่น้องจากคริสตจักรพักพิงในพระเจ้านะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พิเศษนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะตรงกับวันอีสเตอร์ที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ เราจะเรียกว่าวันศุกร์ประเสริฐนะคะสำหรับวันนี้ก็คือวันอีสเตอร์เป็นวันที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายนะคะ โดยเป็นพระประสงค์ของพระบิดาในสวรรค์นะคะ เป็นพระประสงค์เป็นภาพใหญ่ภาพหลักของความในความเชื่อของเรานะคะว่า พระเยซูคริสต์จะทรงสิ้นพระชนม์ด้วยมือของมนุษย์ แต่พระองค์จะทรงเป็นขึ้นในวันที่ 3 ผ่านการทนทุกข์ทรมานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์นะคะ แล้วก็ในพระคัมภีร์ที่ เราทั้งหลายอ่านเนี่ยนะคะ ก็คือพระคัมภีร์เล่มนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เป็นวันอีสเตอร์ เราก็จะให้หัวข้อเรื่องนี้นะคะว่าอีสเตอร์สู่ชีวิตใหม่ อีสเตอร์สู่ชีวิตใหม่ เราทั้งหลายมีชีวิตใหม่ได้ เราทั้งหลายมีชีวิตที่ ไม่ต้องเผชิญกับความเสียใจอะค่ะ ไม่ต้องเผชิญกับความทุกข์ใจหรือการทะเลาะวิวาทหรือสิ่งที่มันเป็นภาระหนักเกินกว่าที่บ่าของเราจะแบกได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันอีสเตอร์ จะมีอะไรเกิดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 23 นะคะ พระธรรมยอห์นบทที่19บทที่ 20 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 23 กล่าวดังนี้ค่ะว่า ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่เพราะกลัวพวกยิว พระเยซูก็เสด็จเข้ามาและทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์ เมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีความยินดี พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขา และตรัสกับเขาว่า จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ถ้าพวกท่านจะอภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะได้รับการอภัย ถ้าท่านไม่อภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะไม่ได้รับการอภัย พี่น้องเคยรู้สึกโกรธแล้วก็โกรธเรียกว่า โกรธเกลียดเข้ากระดูกดำไหมคะ การโกรธเกลียดเข้ากระดูกดำแบบนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่ถูกเกลียดนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเกิดขึ้นกับใจเรานี่แหละค่ะ มันเป็นผลพวงจากความโกรธ เป็นผลพวงจากความเกลียด ในความโกรธความเกลียดนั้นน่ะ เราไม่รู้จักที่จะจัดการกับมันยังไง แล้วเมื่อเวลาที่เราเจอหน้ากับคนที่เรารู้สึกเกลียด เจอหน้ากับคนที่เราโกรธ เรียกว่าเข้ากระดูกดำเนี่ยนะคะ เวลาเราเจอเขาเราก็จะแบบ เรียกว่าไม่อยากมองหน้า แม้แต่ลมหายใจเรายังไม่อยากได้ยินเลย ไม่อยากได้กลิ่น ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากอะไรทั้งนั้น แต่วันนี้นะคะเป็นข่าวดีพี่น้องในความโกรธเกลียดนั่นนะคะเราไม่สามารถทำอะไรได้ เราไม่สามารถเอามันออกไปจากหัวใจของเราได้ เราไม่สามารถเอามันออกไปจากชีวิตของเราได้ และที่สำคัญถ้ายิ่งเราโกรธหรือเกลียดใครก็ตามแต่เนี่ย เรายิ่งเคยสังเกตไหมคะ ยิ่งโกรธยิ่งเกลียดยิ่งได้เจอยิ่งได้พบ เพราะฉะนั้นการที่เราจะโกรธเกลียดใครสักคนหนึ่งเนี่ยค่ะ อย่าด่วนตัดสินใจที่จะโกรธเกลียดเขานะคะ ให้รู้ว่ายิ่งโกรธยิ่งได้รับ ยิ่งโกรธยิ่งได้เจอ ยิ่งโกรธยิ่งได้พบ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ข่าวดีที่จะบอกเนี่ยก็คือว่า วันนี้พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมา เพื่อแบกรับเอาความรู้สึกโกรธรู้สึกไม่ดีในใจเราเนี่ยค่ะ ไปไว้ที่พระองค์ที่บนไม้กางเขน เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นได้ถูกลบล้างไปโดยพระโลหิตของพระองค์ แล้วสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นคือ เราจะมีสันติสุข เราจะมีกำลังใหม่ เราจะมีความคิดใหม่ เราจะมีความเบิกบาน เหตุเป็นเพราะว่า เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน สิ่งนี้เป็นภาพตามที่หนังสือยอห์นคือพระคัมภีร์เล่มนี้นะคะ บอกว่า จุดประสงค์ของหนังสือยอห์นก็คือ เพื่อที่จะบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ไว้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อเราก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ สิ่งนี้ค่ะมันจึงเป็นสิ่งที่ยืนยันความเชื่อของการเป็น Christian นะคะ การเชื่อความเชื่อของเราในการเป็น Christian เนี่ยค่ะ ได้ยืนยันว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ความโกรธเกลียดนี่คือหนึ่งในเหตุผลแค่นั้นเองนะคะ แต่มันยังมีอีกหลายๆอย่าง เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราโกรธเราเกลียด สิ่งนี้ค่ะ มันจะนำไปสู่การวิวาทนำไปสู่การอิจฉาริษยานำไปสู่สิ่งที่ทำให้จิตใจของเรามัวหมอง เศร้าหมอง ขาดซึ่งสันติสุข แต่พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ค่ะกำลังบอกว่า เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3แล้วเนี่ย พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ขึ้น แล้วพระองค์ทำสิ่งหนึ่งคือพระองค์ระบายลมหายใจของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งนั้นเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อพระองค์ระบายลมหายใจของพระองค์เข้ามาเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะได้รับการรับรองข้างในใจ แล้วเราจะรู้ว่าเมื่อเรารู้สึกโกรธเกลียด แต่เราร้องหาพระองค์บอกกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าเราไม่ไหวเราโกรธคนนี้แต่เราไม่อยากโกรธเขาเพราะว่าเราไม่อยากทำร้ายจิตใจของเราเอง เราก็ร้องหาพระองค์ สิ่งที่ตามมาคือพระองค์จะช่วยบรรเทา จนกระทั่งวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเรา ไม่โกรธเขาไม่เกลียดเขา และที่สำคัญก็คือ เราจะมีสันติสุขเหตุเพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าทำกับชีวิตของเราพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระองค์เปลี่ยนเราเป็นคนใหม่พระองค์ให้จิตใจของเราเกิดความชื่นชมยินดีพระองค์ให้จิตใจของเราเกิดสันติสุขพระองค์ให้จิตใจที่ เต็มไปด้วยความ การให้อภัย ไม่ว่าคนนั้นจะทำอะไรกับเราเราก็จะรู้สึกว่า เราไม่โกรธเขาเราให้อภัยเขาเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าพระเจ้าทรงให้อภัยเราก่อน พระเจ้าทรงให้อภัยในสิ่งที่เราทำเราทำอะไรคะสิ่งที่เราทำก็คือเราโกรธเกลียดมนุษย์ที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จนกระทั่งเราหลงลืมไปว่ามนุษย์คนนั้นน่ะคือสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า แล้วเราโกรธเกลียดเขาเนี่ยเท่ากับเราโกรธเกลียดพระเจ้าถูกไหมคะแต่พระองค์ทรงเมตตาเราพระองค์ทรงให้อภัยเราเพื่อเราจะมีสันติสุขและดำเนินชีวิตใหม่ ไม่ต้องตกอยู่ในความโกรธเกลียดหรือความวิตกกังวลหรือความอิจฉาริษยาหรือความท้อใจหรือความ อะไรก็ตามแต่ที่มันนำใจของเราให้เศร้าหมอง ดังนั้นนะคะวัตถุประสงค์ของหนังสือยอห์นบทที่20ข้อ19ถึงข้อ23เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่กำลังพูดให้เราเห็นถึงความจริงว่าการฟื้น คืนพระชนของพระเยซูคริสต์เนี่ยค่ะได้ถูกกำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ในพระธรรมในหนังสือสดุดีในหนังสือของผู้เผยพระวจนะหลายๆเล่ม ว่าจะเป็นอาโมสโอบาดีอะไรประมาณนี้นะคะหรือในธรรมบัญญัติของโมเสสสิ่งเหล่านี้ก็พูดถึงการที่พระเยซูคริสต์จะฟื้นคืนพระชนขึ้นในวันที่3พระองค์จะต้องสิ้นพระชนก่อนเพื่อให้เราได้รับการไถ่เสร็จแล้วในวันที่3ที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นเนี่ยค่ะสิ่งนั้นเป็นเครื่องยืนยันว่าเราทั้งหลายได้รับการไถ่แล้วโดยพระนามของพระเยซูคริสต์โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เราจึงได้รับการให้อภัย และพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ยังนำเสนอกับเราอีกทั้งหลายว่าถ้าเมื่อเราให้อภัยคนอื่น สิ่งที่ตามมาคือเราจะได้รับการให้อภัย นั่นหมายถึงว่าเราจะมีสันติสุขเพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราทั้งหลายเนี่ยได้รับการยกบาปโดยที่ความบาปนั้นน่ะจะต้องเริ่มต้นที่เราก่อน เมื่อความบาปเริ่มต้นที่เราเราเองจะถูกเรียนรู้ เหมือนอย่างเช่นเรารู้จักคนคนหนึ่ง สนิทสนมด้วยเป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันจนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เสร็จแล้ววันหนึ่งเราก็ไปถามเขาว่า มีคนมาถามเขานะคะว่า คุณรู้จักพ่อของฉันไหม คนนั้นไม่เคยถูกแนะนำเขาก็บอกว่าโอ้ไม่รู้จักหรอกเพราะไม่เคยถูกแนะนำ แต่กลับกันนะคะ ถ้าเราไปถามคนนี้ค่ะซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา เราไปถามว่า เราไปบอกเขาว่านี่เดี๋ยวจะพาไปบ้านแล้วก็พอพาไปบ้านเราก็ไปแนะนำให้รู้จักอันนี้พ่อของเรานะพ่อของเราชื่ออะไรก็ได้ชื่อนายกอ คนนี้เขาก็จะบอกว่าอ๋อสวัสดีค่ะคุณพ่อชื่อนายกอ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีคนมาถามว่าคุณรู้จักพ่อของคนนี้ไหม คนนี้ก็จะบอกว่าอ๋อรู้จักคุณพ่อชื่อนายกอ เพราะฉะนั้นเมื่อคนนี้รู้จักพ่อผ่านการแนะนำของเรา ฉันใดก็ฉันนั้นเลยค่ะการที่ใครสักคนหนึ่งจะรู้เรื่องราวของพระเยซูคริสต์จะรู้จักกับพระเยซูคริสต์จะรู้ว่าการมีชีวิตใหม่อีสเตอร์ที่นำสู่ชีวิตใหม่เนี่ยค่ะจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็ต่อเมื่อคนนั้นได้รับการแนะนำให้รู้จักกับพระเจ้า นี่จะทำยังไงคะพระเจ้าก็เลย แต่งตั้งพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะที่ได้ผ่านความเชื่อนั้นแล้ว แต่งตั้งโดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นตราประทับว่าเราเป็นคนของพระเจ้าที่พระเจ้าใช้ไปเพื่อไปบอกคนทั้งหลายว่า นี่แหละเราเป็นคนของพระเจ้าอยากได้รับการให้อภัยเหมือนอย่างที่เราได้รับไหมมารู้จักกับพระเจ้าเหมือนอย่างที่เรารู้จัก เราก็จะมีการแนะนำพระเจ้าให้คนเหล่านั้นรู้จัก แล้วพระเจ้าก็จะทำงานในคนเหล่านั้นผ่านสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราเป็นพยาน ดังนั้นนะคะในวันนี้การที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นในวันที่3เป็นชีวิตใหม่ขึ้นมาพระองค์ไม่ได้มาแบบ ตัวเป็นๆและอยู่กับเราตอนนี้ในขณะนี้นะคะ แต่ พระเยซูคริสต์ทรงอยู่กับสาวกของพระองค์กลุ่มหนึ่งแล้วพระองค์ยืนยันกับพวกเขาพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ แล้วตามมาหลังจากนั้นคือพระองค์ถูกรับขึ้นไปอยู่กับพระบิดาในสวรรค์นั่นคือเสร็จงานของพระองค์บนแผ่นดินโลกพระองค์ก็กลับไปอยู่กับพระบิดาในสวรรค์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินโลกนั่นคือเราทั้งหลายที่ได้รับการคัดเลือก เราทั้งหลายนะคะถูกคัดเลือก ให้เป็นผู้ที่ส่งต่อความเชื่ออันนี้ค่ะออกไปยังคนอีกมากมาย และพระองค์สัญญาว่าเมื่อเราส่งต่อความเชื่อไปยังคนอีกมากมาย พระองค์ได้ทรงประทับตราชีวิตของเราไว้พระองค์ได้ทรงประทานถ้อยคำที่จะให้เราพูดพระองค์ได้ทรงทำจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตของเราสำแดงถึงความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นั่นหมายถึง เราได้รับการให้อภัย สิ่งนี้ค่ะก็เลยจะนำไปสู่การให้อภัยที่เราจะเป็นพยานบอกกับใครทั้งหลายว่า เมื่อเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาจะได้รับการให้อภัยเหมือนอย่างที่เราได้รับแล้วและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะอยู่กับเราไปจนกว่าจะสิ้นยุคและทุกครั้งที่เราไปพูดกับใครก็ตามไปแสดงตัวว่าเราเป็นผู้เชื่อไปเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราแต่ละคนเนี่ยค่ะพระองค์ก็จะทำงานของพระองค์ผ่านชีวิตของเราไปสู่คนคนนั้น นั่นจึงหมายถึงเราเป็นผู้ที่แนะนำคนเหล่านั้นให้รู้จักกับพระเจ้า เมื่อคนทั้งหลายถามว่ารู้จักพระเจ้าไหมคนเหล่านั้นจะบอกว่ารู้จักเพราะว่าได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้า แต่ไม่ใช่เพราะว่าพวกเราเก่งนะคะ หรือไม่ใช่เพราะว่าพวกเราพูดเก่ง การที่พวกเราจะไปพูดกับใครสักคนหนึ่งถึงเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ถึงการทรงพระชนอยู่ของพระเยซูคริสต์ถึงการจัดเตรียมที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ทั้งหลายไว้ให้กับเราหรือการช่วยเหลือให้เรามีสันติสุขเนี่ยไม่ใช่เพราะตัวเราไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราทำไม่ใช่เพราะความเก่งกาจของเราแต่สิ่งที่พระองค์ทรงพูดสิ่งที่พระองค์ทรงใช้เราไปพูดเนี่ยเป็นเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะยืนยันชีวิตของเราว่าเราเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นคนเป็นลูกของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมชีวิตของเราไว้เพื่อไปนำอีกคนทั้งหลายที่เขายังไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้า ให้เขากลับมารู้จักกับพระเจ้า เหมือนอย่างที่เราได้รู้จักแล้วและได้รับการให้อภัยแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นเลยค่ะเมื่อเราออกไปพูดกับเขาว่าเราได้รับการให้อภัยสิ่งที่ตามมาคือสันติสุขจะอยู่กับเราเหตุเพราะเราทำให้คนเหล่านั้นเห็นว่าการได้รับการให้อภัยนั้นน่ะเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งที่นำสันติสุขมาสู่ชีวิตของเราซึ่งไม่มีใครให้กับเราได้โลกก็ให้ไม่ได้แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าให้ได้โดยทางพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นในวันที่3และพระองค์ทรงประกาศว่าพระองค์ทรงชนะแล้วและพระองค์ได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเพื่อเป็นการยืนยันกับเราว่า เราไม่ได้ออกไปโดดเดี่ยวเราไม่ได้ออกไปแต่ลำพังแต่พระเจ้าไปกับเราด้วยในทุกเส้นทางที่เราเดินทุกถ้อยคำที่เราพูดทุกอย่างที่เราแสดงออกทุกอย่างที่เป็นตัวเราได้ถูกเปลี่ยนจากชีวิตเดิมเป็นชีวิตใหม่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีสเตอร์ก็จะนำชีวิตเราสู่ชีวิตใหม่ เพราะอีสเตอร์เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนอยู่ เพียงแต่การทรงพระชนอยู่ของพระองค์จะมาในรูปแบบของการที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา ดังนั้นนะคะพี่น้องวันนี้อีสเตอร์จะไม่เป็นเหมือนเดิมอีสเตอร์จะไม่ใช่ชีวิตเดิมที่แบบทำเป็น pattern แต่อีสเตอร์ในวันนี้จะเป็นชีวิตใหม่ที่พี่น้องจะรู้ว่าโอ้เราได้รับการให้อภัย เราจะต้องมีหน้าที่ไปพูดกับคนทั้งหลายว่าเราได้รับการให้อภัย จากสิ่งที่โลกบีบบังคับเราอยู่จากสิ่งที่โลกพยายามกดลงไปพยายามผลักเราออกจากความรักของพระเจ้าบัดนี้พระเยซูคริสต์ทรงทำสำเร็จแล้วในชีวิตของเราก็คือพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วพระองค์เป็นขึ้นในวันที่3แล้วพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นฤทธิ์เดชของพระองค์เข้ามาในชีวิตเราเพื่อรับรองสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราประกาศสิ่งที่เราเป็นอยู่ ว่า เราเป็นคนใหม่ไม่ใช่โดยกำลังของเราแต่เป็นฤทธิ์เดชของพระองค์โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรามีความคิดใหม่มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีมีพลังที่มาจากพระเจ้าและการจัดเตรียมทุกอย่างในชีวิตของเราเกิดขึ้นจากพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้จัดเตรียมให้กับเรา ความสำเร็จที่มีในชีวิตของเราก็มาจากพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงวางแผนสำหรับชีวิตของเราเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วดังนั้นนะคะพี่น้องวันนี้อย่าช้าที่จะประกาศออกไปว่าเราทั้งหลายเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่าช้าที่จะบอกว่าชีวิตของเรามีสันติสุขต่อให้ทุกข์ขนาดไหนเราก็มีสันติสุขเราขาดซึ่งความกลัวเราไม่กลัวแต่เรายำเกรงพระเจ้าและชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เป็นพระพร ไม่ว่าเราเจอใครนะคะวันนี้เราก็จะส่งต่อความรักเนี่ยค่ะออกไปยังคนเหล่านั้น เริ่มจากเราก่อน บอกกับตัวเราเองก่อนว่าเราได้รับการให้อภัยแล้วจากพระเจ้าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเป็นสิ่งเก่าๆที่ล่วงไปนี่แน่บัดนี้กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งหมดในชีวิตของเรา สิ่งใหม่นั้นก็คือการที่เราออกไปเพื่อเป็นพรให้กับคนอื่นๆได้รู้จักกับพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราไปพูดบอกให้เราพูดบอกให้เรายิ้มบอกให้เราสวัสดีบอกให้เราทักทายคนคนนั้น เพื่อที่คนคนนั้นจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับพระเจ้าและพระองค์จะประทานสันติสุขที่อยู่ในใจของเราซึ่งเกินความเข้าใจที่เราจะคิดได้ และหลังจากนั้นเรากับเขาก็จะเป็น คนพวกเดียวกันก็คือพวกที่ดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์วันนี้นะคะ โดยความเชื่อเราทั้งหลาย ได้รับความรอดและในความรอดนี้เราก็จะเป็นพยานบอกไปยังคนทั้งหลายว่า พระเจ้าของเราดีขนาดไหนพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ขนาดไหนพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยเราทั้งหลายให้มีชีวิตใหม่ให้ได้รับความรอดให้มีสันติสุข วันนี้นะคะอีสเตอร์จะไม่ใช่อีสเตอร์แบบเดิมแต่อีสเตอร์จะเป็นอีสเตอร์นำสู่ชีวิตใหม่ให้พี่น้องมีชีวิตใหม่ให้พี่น้องมีชีวิตที่เป็นพรให้พี่น้องมีชีวิตที่ได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ลำบากทั้งสิ้นเข้าสู่สันติสุขที่อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในใจเรารับรองว่าเราเป็นคนของพระเจ้าจริงๆและเรามีสันติสุขนั้นจริงๆเราเป็นผู้ที่ได้รับพระพรนั้นจริงๆแล้วเราจึงส่งต่อพระพรออกไปยังคนอื่น วันนี้นะคะสันติสุขที่พระองค์ทรงมอบให้นั่นคือสันติสุขที่โลกให้ไม่ได้ ขอพี่น้องจะรับเอาสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำสันติสุขนั้นเข้าไปอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะและเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านที่อยากรู้จักกับพระเจ้า ติดต่อเข้ามาทางคริสตจักรได้นะคะติดต่อเข้ามาทางจะเป็น ไลน์ก็ได้จะเป็น IG ก็ได้นะคะจะเป็นบล็อกของ เพจอันนี้ก็ได้นะคะหรือในทาง YouTube ก็จะสามารถคอมเมนต์ได้นะคะพี่น้องติดต่อเข้ามาแล้วเราจะพูดคุยกันเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่มากขึ้นนะคะก็วันนี้นะคะด้วยความรักจากคริสตจักรพักพิงในพระเจ้านะคะ Happy Easter ค่ะสวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ